แกงป่าเนื้อใส่ใบยี่หร่า โอ้ เครื่องพริกแกงป่า พริกแห้งเอาไปแช่น้ำ กระเทียม พริกไทยและเม็ดผักชี เกลือนิดหน่อยนะครับ ตำเลยนะครับ ตำพริกแกงป่านะครับ เมื่อพริกแตกแล้วนะครับใส่หอมแดงนะครับตะไคร้ที่เราซอย ข่าแล้วก็กระชายนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ตำละเอียดแล้วนะครับเราใส่กะปิลงไป วัตถุดิบในการทำ แกงป่าเนื้อ มีเนื้อวัว กระชาย พริกไทยอ่อนใบมะกรูดฉีกพริกหยวกหรือว่าพริกหวานนะครับ ใบยี่หร่า น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ในส่วนของผักก็มี มะเขือเปราะ มะเขือพวง ถั่ว เห็ด ข้าวโพดอ่อน พริกแกงป่าเราตำสดๆเมื่อกี้นะครับ น้ำซุปนะครับเราต้มเองนะครับ ถ้าไม่มีน้ำซุปก็ใช้น้ำเปล่านะครับ รอให้เดือดนะครับ เมื่อน้ำซุปที่เราใส่ไปเดือดนะครับใส่ พริกแกงป่าลงไปนะครับ ให้เดือดสักครู่นะครับ ผมจะใส่ผักก่อนนะครับที่มันสุกยาก ใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับ ตามด้วยข้าวโพดอ่อน มะเขือพวง เห็ด และก็ถั่ว กรีนบีน ปิดฝา ประมาณ สองหรือสาม นาทีนะครับ ใส่ น้ำตาลโตนด หรือน้ำตาลทราย ก็ได้นะครับ ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ไม่ต้องใส่มากนะครับเพราะว่าพริกแกงเราก็มีใส่เกลือไปแล้ว มีใส่กะปิไปแล้วมันก็เค็มนะครับ และใส่เนื้อที่ผมไม่ใส่เนื้อก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เนื้อมันสุกแค่นิดๆนะครับไม่ต้องสุกมาก สุกมากเดี๋ยวมันเหนียวนะครับ แกงป่าเนื้อใส่ใบยี่หร่า โอ้ หม้อใหญ่เลยนะครับ ชิมเนื้อดูหน่อยนะครับ อืม สุดยอด แกงป่าเนื้อ อืม อร่อยมากครับ อืม อุดมไปด้วย ผักสมุนไพร เครื่องแกงป่านะครับ อุดมไปด้วยสมุนไพร อยากกินอะไรต้องได้กิน ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Thai LV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ ว้าว อร่อยมากๆ รสจัดจ้านเผ็ดถึงใจ อืม